Everyday every day สองคำนี้มันเป็นคำต่างกันหรือเปล่า เอ๊ะหรือว่ามันเหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงคำสองคำนะคะ ที่เขียนเหมือนกันเลย แต่ว่าใช้ต่างกันนะคะ นั่นก็คือคำว่า everyday กับ every day นะคะสองคำนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูเผินๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะสองคำนี้มันใช้เหมือนกันหรือเปล่า มันเป็นคำคำเดียวหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะคะสองคำนี้เนี่ยใช้ต่างกันความหมายก็ต่างกันเลยนะคะ มาดูที่คำแรกนะคะคำว่า every day ที่เขียนแยกกันนะคะ everyday คำนี้เนี่ยมันหมายความว่าทุกวันทุกๆวันนั่นเองนะคะ เป็นการบอกความถี่ว่าเราทำอะไรในทุกๆวันนะคะ อันนี้เป็น adverb of frequency ก็คือเป็นการบอกความถี่นะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่า every night, every morning, every evening, every year อันนี้ก็คือเหมือนกันเลยก็คือทุกๆปี ทุกๆเช้า ทุกๆตอนเย็น แล้วก็ทุกๆ แล้วแต่ว่าเราจะเขียนว่า every ตามด้วยอะไรนะคะ อันนี้เป็นการบอกความถี่เหมือนกันนะคะ เช่นเดียวกับ every day นะคะ อันนี้ก็คือทุกวันนะอันนี้เป็นการบอกว่าเราทำอะไรในทุกๆวันของเราเนาะ เป็นปกตินั่นเองนะคะ อย่างเช่นเราบอกว่า I brush my teeth every day. I brush my teeth every day ก็คือทุกคนจะต้องแปรงฟันทุกวันอยู่แล้วถูกไหมคะ เสร็จอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือจะพูดได้ว่า I take a shower every day. I take a shower every day ก็คือฉันอาบน้ำทุกๆวันนะคะ เป็นการใช้ every day ที่บอกว่าทำอะไรในทุกๆวันนะคะ อันนี้เราก็บรรยายไปแต่ว่าต้องเขียนแยกกันนะคะ ถึงจะบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นการทำสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งในทุกๆวันนะคะ มาดูที่คำที่สองเนาะเขียนเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่า everyday อันนี้เนี่ยจะเขียนติดกันนะคะ เป็นคำเดียวกันไปเลยนะคะคำนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็น adjective นะคะ ก็คือเป็นคำที่นำไปขยายคำนามหรือเรียกว่าคำคุณศัพท์นั่นเองนะคะ everyday อันนี้เนี่ยจะมีความหมายประมาณว่าสิ่งที่เราทำเป็นประจำทำเป็นปกตินิสัยเป็นธรรมดาทั่วไปนะคะ อันนี้เนี่ยจะต้องตามด้วยคำนามเสมอนะคะ ต่างกันนะอย่าสับสนนะคะกับ everyday ที่เขียนแยกกันนะคะ everyday อันนี้อย่างเช่นเราจะพูดได้ว่า everyday use, everyday life, everyday outfits, everyday stories นะคะ อันนี้ก็คือ everyday เนี่ยจะไปขยายคำนามที่อยู่ด้านหลังนะคะ อย่างเช่นที่บอกไปตอนแรกเนาะ everyday life คือชีวิตในปกติของเรานะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นพูดว่า This is for everyday use. This is for everyday use มันก็หมายความว่าสิ่งที่ใช้เป็นประจำใช้เป็นกิจวัตรนิสัยนะคะ หรือว่าอีกตัวอย่างก็คือ This is my everyday shirt. This is my everyday shirt ก็คือเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อธรรมดาของฉันนั่นเองนะคะ เป็นเสื้อที่เป็นธรรมดาธรรมดาที่ฉันใช้นะคะ อันนี้เราก็เอาไป ขยายคำว่า shirt everyday shirt เสื้อตัวธรรมดาของฉันตัวนั้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เพื่อนๆก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่า everyday ที่เขียนติดกันกับ every day ที่เขียนแยกกันนะคะ จะเป็นคำสองคำที่ต่างกันไปเลยนะคะ อย่าไปสับสนกันนะคะ อันนึงเนี่ยใช้บอกความถี่ว่าทำในทุกๆวันนะคะ everyday อีกอันนึงเนี่ยเป็นการบอกว่าเป็นสิ่งที่ทำเป็นประจำ เป็นธรรมดา เป็นทั่วไปนะ เป็นปกตินิสัยนะคะ ก็เอาไปใช้กันให้ถูกต้องนะคะ กับคำว่า everyday หรือว่า every day ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะคะแหวนจะไปหาคำตอบมาให้เพิ่มนะคะ ก็วันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ แล้วก็ต่อไปจะมีคลิปอะไรมาอัปโหลดให้เพื่อนๆอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ กับพูดอังกฤษง่ายๆ by แหวนนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย.